สวัสดีครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ เรามาเห็นรถรุ่นบุกเบิก รุ่นดึกดำบรรพ์แต่ว่าไม่รู้ว่ารถไทยหรือรถนอกหรือรถอะไร แต่ว่ามันน่ารีวิวครับผมเพราะว่ามันเป็นรถสไตล์ แต่มันมีตัวหนังสืออ่านอยู่มันจะเป็นอะไรนะ DAIHATSU อะไรนะครับเราถ้ารู้ใครอ่านออกชื่ออะไรลองพิมพ์มาหน่อยนะครับผมว่ารุ่นอะไรนะครับไปรีวิวด้วยกันไปเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นรถคันนี้ มันเป็นสองตากลม จอดอยู่ที่อู่นะครับก็ขออนุญาตเลยขออนุญาตแบบในคลิปเลยเนาะ
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
คือจะมีโอกาสครับผมมีโอกาสได้เห็นรถแบบนี้เรารีวิวกันเลยนะทุกคน
Channel
นี่ครับไม่กล้าเข้า ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่เพราะมีสายสิญจน์นี่ครับมันมีสายสิญจน์นี่กลัวสายสิญจน์ครับ DAIHATSU หรืออะไรนี่ครับ ประมาณนี้เนาะ คือรถคันนี้จอดอยู่ที่อู่นะครับ อยู่ที่อู่ก็เขตอำเภอผาขาวนี่แหละครับอยู่แถว แถวบ้านห้วยไฮเนาะคือเขามาจอดขายหรือยังไงไม่รู้ละครับผมก็คือผมเห็นละ ผมก็อยากจะรีวิวเลยเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นเก่ารุ่นดึกดำบรรพ์เลยตัวนี้ นะครับน่าจะดึกดำบรรพ์เราดูภายนอกไปก่อนนะครับเนาะ ดูยางครับสังเกตยางนะครับนี่ สังเกตที่ยาง <laughs> ยางโอ้โห ยางมันเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์3ล้อเล็ก4ล้อเล็กเหมือนกันเลย แล้วเครื่องยนต์เขาอยู่ข้างในนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นเครื่องแบบไหน นี่เครื่องยนต์เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับทุกคน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เล็กๆหน่อยไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก นะครับน่ารักครับกระลุกบุกลุกกระป๊อกล็อกนะครับผม นี่ รีวิวไปด้วยกันนะครับใครรู้ชื่อลองเม้มมาหน่อยพิมพ์ให้บอกคนเมืองหนาวหน่อยนะครับ แต่คือคนเมืองหนาวจะกลับไปทำการบ้านอยู่ว่ามันเป็น ชื่อของเขาแบบนี้ คือมันเป็นรถรุ่นไหนเนาะเดี๋ยวจะภาพขึ้นให้ดูอยู่ เผื่อถ้าเจอนะครับถ้าไม่เจอก็ไม่เห็นนะครับผมทุกคน ถ้าไม่เจอก็คงไม่เห็นนะครับภาพ นี้ น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในเนาะ นี่ครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ย มันเหมือนรถอีตุ๊ก3ล้อ รถ3ล้อนะ มันจะไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันไหม แต่สไตล์มันประมาณนี้ข้างในในคลาสสิกสุดคลาสสิกจริงๆครับทุกคนนี่ โอ้โห นะครับ นี่ สวยไหมสวยทุกคนว่าสวยไหม นี่ คลาสสิกครับนี่ครับตัวภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ นี่ครับ อะไรใดๆนี่แหละครับใดๆนี่แหละครับ H น่าจะ HA น่าจะฮาฮา DAIHATSU ไดนัสสีอะไรนี่แหละครับผม ใครอ่านออกพิมพ์มาหน่อยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนที่ว่าดูกับผมเนี่ย ช่วยเป็นคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้คืออยากจะได้คอมเมนต์จากคนที่รู้จัก จากคนที่มีความรู้ตรงนี้จริงๆนะครับ เมมมาหน่อย นะครับ นี่ให้ถามผมถามจริงๆเลยว่า มันถ้าใครรู้นะครับ เพราะว่ามันรวมเราเกิดไม่ทันเนาะ ตัวนี้ มันน่าจะเคยวิ่งอยู่ในประเทศบ้านเรานี่แหละครับ ถ้ามันไม่มีมาให้เห็นหรอกเนาะ นี่ มันเท่จริงๆ <laughs> นี่ ครับประตู ใครจะซื้อไปให้ถามซื้อแกได้ไหมซื้อไปให้เด็กที่บ้าน ครับนี่ยี่ห้อครับ ครับ มันมีภาษาอังกฤษบอกอยู่นะครับทุกอะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรจริงๆนะ นี่สี่ล้อขนาดเล็กจิ๋วนะครับ แต่ไฟตามันเลอะเลย นี่ติดตาหลวงปู่ด้วยครับนี่ ติดสติกเกอร์หลวงปู่ชอบน่าจะเคยวิ่งอยู่ในบ้านเรานี่แหละ นี่ มีตานี้ด้วยครับ5 ธันวา มหาราชด้วยตัวนี้นะครับ นี่ฮะ DAIHATSU ใช่ไหม นี่เขาบอกว่า DAIHATSU นะครับ เรา search ดูชื่อ ว่าชื่อมันตรงไหม DAIHATSU DAIHATSU โอเคนะครับทุกคน นี่เท่ดีครับพามาดูแล้วว่ารถรุ่นนี้มันยังมีเหลืออยู่นะครับ สภาพยังดีเลยนะทุกคนครับนี่ ล้อมันเท่ดีมากเลยทุกคนดูน็อต โอ้โห DAIHATSU มันจะเหมือนไอ้ตุ๊กๆในกรุงเทพหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ นะครับเท่ดีทุกคน ก็เจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ